ถ้าท่านเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ หรือห้องชุด ที่ชายหาดไมอามี่แห่งนี้นะครับ แล้วไม่ยอมเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สามปีติดต่อกัน ห้องชุดของท่าน จะโดนยึดไปขายทอดตลาดเลยครับ นี่คือ แนวคิดทั่วไปเลยนะครับในการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ในประเทศตะวันตก ผมพาเจ้าหน้าที่ของรัฐตั้งแต่ ระดับรัฐมนตรี ปลัดกระทรวง อธิบดี ผอ. ไม่ใช่ผัวอ้อยนะครับ ผู้อำนวยการ ในส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ไปดูภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ในประเทศตะวันตกไม่ว่าจะเป็นอเมริกาแคนาดา ออสเตรเลีย หรือแม้กระทั่ง ที่สิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยครับ ที่อื่นเขาเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ราวๆนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดครับ แต่ของประเทศไทย เก็บเพียงแค่ล้านละสองร้อยบาท ตามราคาประเมินราชการซึ่งแสนจะต่ำอีกต่างหาก ก็คือแทบไม่เสียภาษีกันเลยล่ะครับ หรือเสียก็ไม่มาก ลองคิดดูนะครับ ห้องชุดที่ ชายหาดไมอามี่นี้เนี่ยครับ หน่วยหนึ่ง คงเป็นเงินประมาณนะครับ สี่สิบล้านบาท เขาต้องเสียภาษี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ตามราคาตลาด เอาเป็นว่าแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ สี่สิบล้านนี่แต่ละปีต้องเสียภาษีมาพัฒนาท้องถิ่นเนี่ย สี่แสนครับ แต่ ที่ประเทศไทย กลับไม่เป็นอย่างนั้น เราก็เลยเก็บภาษีได้น้อย มีเงินน้อยที่จะเอามาพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ท้องถิ่นก็เลยไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราเก็บภาษีมาพัฒนาท้องถิ่น ทำให้ท้องถิ่นเจริญขึ้น ก็ยิ่งทำให้มูลค่าทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าสาธารณูปโภคก็จะดีขึ้นมีการดูแลกันดีขึ้น โรงเรียนดีๆก็จะสามารถที่จะจ้างอาจารย์เก่งๆมาช่วยกันสอนใครๆก็อยากจะมาอยู่ใกล้ๆโรงเรียนดีๆ ปีปีนึงเนี่ยครับมูลค่าทรัพย์สินอาจจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ แต่เราเสียภาษี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ แต่ถ้าเราไม่เสียภาษี สมมุติว่าสัก สามปีต่อเนื่องกันเนี่ยครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็จะ เอาทรัพย์ของเราเนี่ยครับไปขายทอดตลาดเลยครับ ขายได้เท่าไหร่ ก็จะ หักส่วนที่เป็นภาษีที่คงค้างอยู่ จะได้ไม่เป็นหนี้ของรัฐรัฐบาลจะได้มีเงินมาพัฒนาประเทศ แล้วเอาเงินไปฝากไว้ในธนาคารทำนองนี้เนี่ยครับ นะเมื่อท่านกลับมาก็เอาเงินไปได้เลยพร้อมดอกเบี้ย แต่จะบอกว่าเออหายแกล้งหายสาบสูญไปหรือแกล้งหายไปหรือว่าไม่ได้แกล้งแต่หายไปจริงๆเนี่ยครับแล้ว ไม่เสียภาษีอันนี้ไม่ได้ครับทุกคนจะต้องเสียภาษี ตามหน้าที่พลเมืองนะครับ นี่คือสังคมศิวิไลซ์เขาทำกันอย่างนี้ครับ แต่บ้านเราพยายามจะเลี่ยงภาษีกันสุดชีวิต โดยเฉพาะคนรวยๆ ทั้งทั้งที่นะครับ มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเก่าๆมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยนะครับสักห้าหมื่นบาทปีปีหนึ่งก็ต้องเสียภาษีค่าธรรมเนียมต่างๆประมาณห้าร้อยหรือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่ในกรณีที่อยู่อาศัยเนี่ยครับเราไม่พยายามที่จะเสีย อ้างนู่นอ้างนี่สารพัดราคาประเมินราชการก็แสนจะต่ำ เพื่อที่จะ ให้คนรวยๆเสียภาษีให้น้อยที่สุด และมีข้อยกเว้นมากมาย นี่คือสิ่งที่เราควรจะ คิดใหม่ทำใหม่ในการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนได้รู้ว่าการเสียภาษีเป็นหน้าที่พลเมืองสำคัญ ไม่แพ้การมาท่องว่าเรารักชาติ ด้วยซ้ำไปครับ